คะ กด love ด้วยค่ะกด love เดี๋ยวลืม step นี้นะคะ โอเคค่ะยิ้มด้วยค่ะเดี๋ยวโพสแต่กดไลค์ลืมยิ้มยิ้มด้วย กดไลค์นะคะ ถ้ากล้องไหนถ่ายไม่ทันนะคะไลน์หากันแล้วกันนะคะ กดไลค์แล้วนะคะต่อไปกด love ค่ะกด love ด้วยค่ะทำนิ้วให้ถูกนะคะ ต้นใครมีปัญหานิ้วล็อกมีไหมคะ กดไลค์กด love นะคะนี้นะคะยิ้มด้วยยิ้มด้วย
เนี่ย ยังใช่ไหมฮะมีเสียงว่ายังนะฮะบางคนยังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังไม่มีลูกบูดไหมมีปากแหว่งเพดานโหว่มีตาบอดมีหูมีหัวใจผิดปกติไหมนั่นเป็นคำถามแรกเนี่ยพอคลอดออกมาเนี่ยเราไอคิวค่อยๆลดลงไปไม่มีเนี่ยงั้นจริงพัฒนาการเด็กเป็นอะไรที่ซ่อนเร้นคนหนึ่งมีคลอด IQ มา120สมมตินะฮะสมมติเราพัฒจากเด็กคนหนึ่งคลอดออกมา IQ 120เราสามารถจะเลี้ยงให้ดูทั้งวันดูตั้งแต่ตื่นจนหลับนะฮะเขาก็เราไม่แน่ไม่ดูทีวี ผมเจอเคสนี้ประมาณสัก 2-3 เคสแล้วสบตา ลักษณะคล้ายออทิสติกคือเด็กที่มีปัญหาไม่จ้องหน้าไม่สบ มีเด็กคนหนึ่งเนี่ย อายุประมาณป .5 ป .5 ป .6 อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จะคิดม .1 อยู่แล้ว ยังอ่านไม่ออกปกติหรือเปล่านะ IQ ก็คืออาจจะเป็นปัญญาอ่อนหรือเปล่าทำให้ หนังสือแบบเรียนของป .2 ให้เด็กคนนี้อ่านไม่ได้ นะฮะผมเอ๊ะคนนี้น่าจะมีปัญหาส่ง IQ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะถามจากพ่อพ่อทำงานขับรถยนต์นะขับรถบรรทุกส่งของส่วนใหญ่พอเด็กนะฮะกลับจากโรงเรียนไม่มีผู้ปกครองคุมนะเขาจะทำการบ้านไหมฮะ ไม่ทำเราจะเคยได้ยินว่าเด็กป .5 ป .6 อ่านหนังสือไม่ออกเพิ่มมากขึ้นนะตรงนี้อาจจะเป็นผลจากสิ่งแวดล้อมส่วนหนึ่งนะฮะ สภาพสังคมปัจจุบันเป็นไงฮะ
บอกเขาว่าประมาณขนาดไหนอะถึงจะสวยงามอะ ป้าเป็ดจะเอาไป โชว์ แล้วก็
ไม่ใส่กรอบอะแต่
สั่งทำเลยสั่งแล้วพันธรี
พอดีไปเจอ
ใช่ แล้วเดี๋ยวเขาก็เอากลับ
ก็จะออกไปที่ระยอง
ขอเบอร์ไว้บ้างสิ
ได้ครับ
เราได้ข้อมูลครบไหม
โอเคครับท่านที่ผ่านมาท่านมีนโยบายอย่างไรครับทำให้ท่านได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับ
อ๋อจริงแล้วเรามีนโยบายที่จะส่งเสริมเด็ก จริงๆถามว่าความสำคัญมันอยู่ที่ผู้ปฏิบัติผู้บริหารก็คือให้นโยบาย ในการสนับสนุนงบประมาณ โดย ค่าใช้จ่ายส่วนต่างๆ ที่จะให้เกิด <coughs> สำเร็จผลแต่ผลที่เกิดจริงๆก็คือผู้ปฏิบัติโดยเฉพาะหัวหน้าส่วนการงานแล้วก็ครูพี่เลี้ยง ที่ช่วยกันทำให้กับโครงการนี้ให้เกิดขึ้นได้ อย่างดียิ่งครับ
ที่ผ่านมาท่านประสบปัญหาอย่างไรบ้างครับท่าน
ขอประสบปัญหาเกี่ยวเรื่องในการจัดสรรงบประมาณเกี่ยวเรื่องด้วยระเบียบ ข้อกำหนดต่างๆคือ ในส่วนของราชการเขาก็ค่อนข้างยากแต่เราก็ประสบความสำเร็จโดยได้รับการสนับสนุนจากโรงงาน ในเขตอุตสาหกรรมที่ใกล้กับพื้นที่ ที่ได้ให้งบประมาณเรามาพัฒนาจนประสบความสำเร็จในส่วนนี้ครับ
แล้วแผนการพัฒนาในอนาคตนะครับท่านมีแผนการพัฒนาอย่างไร
จริงเราก็มีโครงการที่จะขยายศูนย์ต่างๆเพื่อให้เกิด สำเร็จผลโดยจะสร้างศูนย์ตะกวนแห่งใหม่แล้วก็มีการปรับปรุงศูนย์ ต่างๆของเราที่มีอยู่ให้มีมาตรฐานขึ้น เพื่อให้ ได้เกิดประโยชน์แล้วก็รองรับอนาคตของ การก้าวสู่อนาคตข้างหน้าครับ
ท่านมีการพัฒนาเด็กในพื้นที่ท่านอย่างไรบ้าง
ขอในส่วนนี้ของเราพัฒนาอยู่แล้วครับในเรื่องของโครงสร้างหรือว่าครูแล้วก็บุคลากร ในการที่จะเป็นผู้ให้ สั่งสอนโดยเฉพาะหัวหน้าส่วนการงานต่างๆก็เราก็ส่งเข้าไปอบรมแล้วก็พัฒนา ในการที่จะดำเนินการในส่วนนี้ครับ
ในปีหน้าครับท่านจะเปิด AEC แล้วท่านเตรียมเด็กกับบุคลากรในการเข้าสู่ AEC อย่างไรครับ
ปีหน้าหมดวาระแล้วเดี๋ยวต้องให้ผู้บริหารใหม่แต่จริงๆแล้วเราก็มีการเตรียมการไว้ล่วงหน้าพอสมควรในส่วนนี้ครับ
ท่านเตรียมการไว้อย่างไรบ้างครับในการปูทาง
ในการพัฒนาโครงสร้างต่างๆตอนนี้เราให้งบประมาณกับโรงเรียนไปในการที่เอาครูสอนภาษามา โดยงบประมาณประมาณ9 ล้านบาทที่จะลงไปสู่ต่อให้มีการต่อเนื่อง โดยการเริ่มจาก เด็กเล็กขึ้นมาในการพัฒนาคนเพราะอนาคตในอดีตที่ผ่านมาเรามีการพัฒนาจากระดับชั้นสูงแต่มันคงไม่ได้สำเร็จผลแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาในการพัฒนาจากข้างล่างสู่ข้างบน เพื่อเป็นการต่อยอดต่อไปครับ
โอเคครับ
เอาพอแล้วยาวแล้ว